คือจริงๆอ่ะ ผมก็ไม่ต่างจากคุณผู้ชมนะผมก็เกิดมาจากคนที่มาจากครอบครัวที่ยากจน ไม่มี คือไม่ใช่ครอบครัวที่สมบูรณ์ แล้วก็ ต้องใช้ชีวิตที่ ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ ไม่มีพ่อแม่สั่งสอนไม่มีพี่น้องมาสั่งสอน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างกินต่างคนต่างเลี้ยง กระจัดกระจาย พ่อแม่ก็ไม่มีเวลามาดูแล ไม่มีนมให้กินไม่มีอาหารให้ไม่มีเสื้อผ้าให้ ไม่ได้มีหมอนดีๆไม่มีเสื้อผ้าไม่มีรองเท้า ไม่มีอะไรเลย แต่เราเกิดมาได้เพราะไม่ได้มาจากความไม่มี แต่เรามีความสุขได้ไม่ได้มาจากความไม่มีหรือความไม่พร้อม ความหมายคือการไม่พร้อมที่จะมีลูกหลายๆคน แล้วการเลี้ยงดู แต่เรา มีเพราะผมมีลมหายใจโพเพทัสมีสมาธิโพเพทัส ทำให้ผมเนี่ยการที่เป็นเด็กคนหนึ่งเติบโตมาจนเป็นวัยรุ่นจนปัจจุบันนี้อายุ56ปี ผมไม่เคยย่างกายเข้าไปเกี่ยวเรื่องการพนันยาเสพติด เหล้าแอลกอฮอล์บุหรี่ หรือการเที่ยวเตะ ไม่เคยเลย ผมยังไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนเลย บางคนบอกเฮ้ยเคยเจอหมอแกนที่โอ๊กแลนด์ ไปที่สถานที่ตรงนั้น ผมไปขายของครับ ผมไปทำงาน เข้าใจเนาะผมไปเปิดแผ่นเป็นดีเจ ผมไปเป็นเด็กเสิร์ฟ ผมไปร้องเพลง ผมไปทำร้านอาหารอยู่ในครัว ผมก็ไม่ต่างจากคุณผู้ชมหรอก ผมผ่านมาหมดแล้วแต่ผมไปทำทุกอย่างเพราะผมอยากจะรู้ ผมประสบความสำเร็จในชีวิตตั้งแต่วัยรุ่น ฉะนั้น สิ่งที่ผมทำจากวันนี้คือ แค่สนุกสนุก แต่ผมมีความสุขที่อยากจะช่วยเหลือแบ่งปัน ให้คนที่ดูรายการผมประสบความสำเร็จแบบผมเช่นมีวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศซึ่งจริงๆผมสอนฟรีอยู่ใน YouTube ผม ยกเว้นคนอยากจะเรียนขั้นสูงมาเรียนกับผม หรือว่าผมสอนเรื่องลมหายใจโพเพทัส5นาทีแบบลืมตา66รอบเพราะผมอยากให้คนสุขภาพดีผมถึงมีวิชานี้สอนฟรีอยู่ในห้องใน YouTube ผม ฉะนั้นไม่ได้ว่าอ๋อผมทำทุกอย่างเป็นอาชีพ ผม ถ้าเป็นสมัยก่อนนะไม่ใช่วันนี้นะ เดี๋ยวนี้ผม แทบจะไม่ใช้เงินกว่าเดิมอีก ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ผมใช้เงินเยอะเพราะว่าผมอยู่ต่างประเทศผมต้องพักโรงแรม ฉะนั้นการพักโรงแรมมัน แค่ค่าโรงแรม1เดือนเนี่ยเท่ากับ โอ้โหผมจะบอกว่าอยู่เป็นปีสำหรับคน ฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ทำจุดนี้ แล้ว อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า เราจะมีเงินมากเงินน้อยมันอยู่ที่วิธีการดำเนินชีวิต แต่นั่นคือประสบการณ์หนึ่งของชีวิตของใครหลายๆคน ผม เล่าให้ฟังแล้วกันอ่ะ